ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องเจ้าแก้มซาลาเปานั่นเองนะคะ แจนจะมาสอนนะคะการเข้าห้องเรียนของรามคำแหงส่วนภูมิภาคนั่นเองค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 9 สิงหานะคะ ก็คือวันนี้เลยวันนี้ที่แจนถ่ายคลิปเลย ก็แจนก็ได้ไปลงเข้าห้องสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ และเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างของส่วนภูมิภาค ไปเลย ส่วนภูมิภาคใช่ไหมอย่างแรก เราต้องสมัคร Rumail นั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็วิธีสมัครน่าจะแบบมีใน YouTube ทั่วไปแล้วเนาะ แจนก็ขอข้ามไปเลยละกันเนาะ แจนคิดว่าส่วนใหญ่น่าจะแบบสมัครกันแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วพอเราได้ Rumail ของเรามาแล้วใช่ไหม เราต้องไปเปลี่ยนชื่อค่ะทุกคน ก็คือไปที่ลิงก์นี้เลย เดี๋ยวแจนจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่รายละเอียดของใต้คลิปแจนนะคะ แล้วก็ทุกคนก็สามารถไปกดได้เลย พอกดเข้าไปปุ๊บใช่ไหม มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะทุกคน ใช่ มันจะขึ้นลิงก์กับบัญชี Rumail ของเราไว้เลย แล้วหลังจากนั้นน่ะเราก็ไปที่รูปก่อน เราจะเห็นรูปใช่ไหม เราก็ไปเปลี่ยนรูปเราก่อน ก็รูปที่เราถ่ายกับบัตรนักศึกษาของเราก็ได้ แจนคิดว่า เอารูปนี้ลงไว้ก่อนดีกว่า จะได้ไม่ต้องแบบเปลี่ยนหลายรอบ แต่แจนก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าต้องใช้รูปนี้หรือเปล่า ก็ทุกคนก็ถ่ายรูปกับบัตรนักศึกษาของเรานะคะ แล้วก็ใส่ไปดีกว่าเนาะ เพื่อความชัวร์นั่นเองค่ะ แล้วทุกคนก่อนใส่รูปทุกคนต้องดูรูปให้ดีๆนะคะ เพราะว่าบางทีเราถ่ายกล้องหน้าใช่ไหม แล้วแบบในบัตรนักเรียนนะมันจะเหมือนสลับด้านกันทุกคนต้องไปกลับด้านให้มันก่อนนะคะ เวลาเราจะลงเราดูรูปของเราดีๆนะคะ ว่าแบบเฮ้ยรูปเราแบบกลับด้านอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปเปลี่ยนรูปแล้วใช่ไหมจะมีที่เขียนว่าชื่อนั่นเองค่ะ ตอนแรกมันจะเป็นแบบชื่อนามสกุลเราก่อนอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็กดไปที่ช่องชื่อเลยค่ะ พอเรากดไปแล้วใช่ไหมมันก็จะมีให้เราใส่ป้อนรหัสของเราก่อน แล้วก็ใส่รหัสของเราไป พอเราใส่รหัสของเราไปแล้วนะคะมันก็จะมีให้เปลี่ยนค่ะ ก็คือช่องของชื่อนะคะ เราใส่เป็นเลขบัตรประจำตัวนักศึกษาของเราแต่ว่าเป็นเลขไทยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ช่องนามสกุลก็ให้ใส่เป็นชื่อนามสกุลของเรา อย่างเช่นชื่อเจนเงี้ยณัฐไทยทองคำก็ใส่ไปเลยณัฐไทยทองคำอะไรอย่างนี้แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการเปลี่ยนชื่อ Rumail ของเราพอเราเปลี่ยนชื่อ Rumail ของเราปุ๊บ ก็ทุกคนก็เข้าไปที่ลิงก์นี้เลยค่ะ เดี๋ยวแจนจะใส่ไว้ที่ช่องรายละเอียดใต้คลิปของแจนเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวแจนจะแปะลิงก์ไว้ให้ จะได้แบบว่าเข้าสะดวกอะไรอย่างนี้ พอเราเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีให้เราใส่ Rumail นะคะ แล้วก็ใส่ Rumail ของเราไป แล้วเราก็ป้อนรหัสไปอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นนะคะ มันจะมีขึ้นให้แบบนี้ค่ะทุกคน เราก็ไปเลือกศูนย์สอบของเรานั่นเอง แบบว่าเอ้ยเราสอบจังหวัดไหนอะไรอย่างนี้ ตอนเราสอบของส่วนภูมิภาค แล้วเราก็เลื่อนไปมันก็จะมีหลายๆจังหวัดเลยแจนอยู่ส่วนจันทบุรีใช่ไหมแจนก็จะเข้าศูนย์สอบของจันทบุรีพอเข้าไปปุ๊บใช่ไหมคะมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นแบบว่ารหัสกระบวนการวิชาต่างๆอะไรอย่างนี้ซึ่งมันจะลายตามากๆทุกคนต้องเพ่งตาเพ่งเลงมันจะแบบว่าสับสนนิดนึงนะทุกคนก็หาวิชาที่แบบที่ทุกคนลงสอบไปนะคะ เดี๋ยวแจนจะทำตัวอย่างให้ดูนั่นเองก็คือแล้วก็กดไปที่รหัสของชั้นเรียนใช่ไหม กดไปปุ๊บแล้วก็จะมีคำว่าให้เข้าชั้นเรียนแล้วเราก็กดไปเลยเข้าชั้นเรียนปุ๊บแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้าฟีดแบบนี้ค่ะทุกคนก็คือก็เป็นอันเสร็จสิ้นเราได้เข้าห้องเรียนนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็ทำไปเรื่อยๆนั่นเองเราแบบว่าลงสอบไปกี่วิชาแล้วก็แบบไปหาวิชานั้นๆแล้วก็กดเข้าไปในห้องเรียนนั่นเองไปใน Google Classroom นะคะเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็เข้ามาแบบตรวจสอบใน Classroom แล้วหน่อยว่าเฮ้ยเนี่ยวิชาที่ฉันลงไปเนี่ยครบหรือยังอะไรอย่างนี้แต่ในห้องก็คือยังว่างเปล่าอยู่นะคะทุกคนยังไม่แบบมีอะไรใดๆเราต้องรอนะคะเดี๋ยวอาจารย์เขาจะมาในห้องเขาก็จะมาบอกอีกทีนะว่าแบบให้เราทำอะไรยืนยันตัวตนตอนไหนอะไรอย่างนี้ตอนนี้เราก็คือแบบว่าเข้าห้องเรียนไปก่อนเพราะนี่ยังเพิ่งแบบวันแรกเองมั้งทุกคนวันที่9แล้วเราก็รอไปนะคะแล้วก็คอยเข้าไปในGoogle Classroom เราบ่อยๆนะแบบว่าเผื่ออาจารย์เขาแบบว่าจะส่งข้อมูลอะไรอย่างนี้มาแล้วก็จะได้รู้เนาะแล้วเอกสารที่เราต้องเตรียมไว้เนิ่นๆก็คือ1เลยรูปที่เราถ่ายกับบัตรประจำตัว บัตรนักศึกษาเราอะก็เก็บไว้สักรูป2รูปนะคะแล้วอันที่2ก็คือเนี่ยบัตรนักศึกษาเลยคือเราต้องมีไว้หรือไม่ก็บัตรประชาชนอะไรอย่างนี้ แล้วก็3ก็คือใบเสร็จนะคะที่เราลงทะเบียนเรียนไปนั่นเองไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จที่เราลงทะเบียนหรือว่ายกเลิกกระบวนการวิชาอะไรอย่างนี้เตรียมไว้นะคะทุกคนถ่ายเอกสารไว้เลยเนาะหลังจากนี้คือเราก็เตรียม3อย่างนี้ไว้ก่อนแล้วเราก็แค่รอว่าในกลุ่มอาจารย์เขาจะส่งอะไรมาให้ไหมแล้วก็ต้องเตรียมใจด้วยจ้าจะสอบแล้วนะคะทุกคนเฮ้ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะทุกคนก็สู้ๆในการสอบนะคะแจนเป็นกำลังใจให้นะคะบวกกับเป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะคะก็ไม่รู้ว่าสอบออนไลน์ครั้งนี้ฉันจะรอดหรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้ก็ทุกคนก็สอบออนไลน์ครั้งแรกกันหมดนะคะก็สู้ๆนะคะทุกคนก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แจนด้วยนะคะแล้วก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็อย่าโกรธแจนนะคะเพราะว่าแจนก็เพิ่งสอบครั้งแรกเหมือนกันถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ให้อภัยแจนด้วยแล้วกันเนาะก็บ๊ายบายค่ะ